Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ Speaking Life กล่าวถ้อยคำแห่งชีวิต วันที่ หก Social Media เราคงไม่อาจปิดแผนการใช้เวลากับพระเจ้านี้ลงได้ หากไม่ได้พูดถึงแง่มุมของโลกแห่งโซเชียลมีเดีย ที่เรากำลังอาศัยอยู่ในทุกวันนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าโซเชียลมีเดียมีผลกระทบอย่างมากต่อความคิดและจิตใจของเรา โซเชียลมีเดียนับเป็นแหล่งข้อมูลหลักที่เราป้อนให้กับความคิดของเรา แต่เราเคยฉุกคิดไหมว่าโซเชียลมีเดียมีข้อดีที่ให้ชีวิต หรือมีข้อเสียที่ทำลายของเราอย่างไรบ้าง ผู้คนมากมายในทุกวันนี้ต้องทนทุกข์จากความกังวลและภาวะซึมเศร้า สาเหตุหนึ่งอาจเกิดจากสิ่งที่เราป้อนให้กับความคิดของเราเอง หลายครั้งที่เราถูกถาโถมด้วยข้อมูลแง่ลบมากมาย แต่กลับให้เวลาเพียงน้อยนิดในการสัมผัสกับธรรมชาติ หรือพระคำของพระเจ้า เราจำเป็นต้องคำนึงถึงการใช้เวลาบนหน้าจอของเรา แน่ทีเดียวว่าเทคโนโลยีก็มีข้อดี ทำให้เราสื่อสารกันได้ง่าย เราอาจเข้าถึงคำหนุนใจ ความรู้ และแม้กระทั่งการศึกษาพระคำของพระเจ้าได้ง่ายขึ้น แต่โดยทั่วไปแล้ว เรามักใช้เวลาส่วนใหญ่ในอินเทอร์เน็ตไปกับเรื่องไร้สาระ การเยินยอยกย่องตนเอง การเสพติดความคิดแง่ลบ เราส่วนใหญ่ไม่ได้นึกถึงผลกระทบของข้อมูลขาเข้า หรือ Input ที่ส่งผลต่อข้อมูลขาออก Output ของชีวิต เราลืมไปว่าผู้เดียวที่เราควรจะเห็นคุณค่า และให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก คือพระเจ้า มัทธิวบทที่ หก ข้อที่ สามสิบสาม แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยห้า พระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ บนโลกใบนี้ข่าวสารและเหตุการณ์มากมายที่เราเผชิญ อาจทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในพื้นดินแห้งแล้ง หรือถิ่นทุรกันดาร จิตวิญญาณของเราหิวกระหายหาชีวิตและจำเป็นต้องได้กินอาหารที่ให้ชีวิต อาหารนั้นก็คือพระคำของพระเจ้า คือการได้รู้จักพระผู้สร้างและได้มีความสัมพันธ์กับพระองค์ หากเรารู้สึกสิ้นหวังเพราะการเดินอยู่ในพื้นดินแห้งแล้งหรือถิ่นทุรกันดารแห่งโซเชียลมีเดียมาเป็นเวลานาน จงกลับมาหาน้ำแห่งชีวิตและให้พระเจ้าได้ทำให้วิญญาณของเราอิ่มเอิบ ให้เราได้ปิดหน้าจอแล้วเปิดพระคำของพระเจ้า ขอให้เราได้พบพระองค์ผ่านการใคร่ครวญพระคำและทำให้ถ้อยคำนั้นมีชีวิต ให้เราได้ออกจากหน้าจอและการจดจ่อที่ตัวเอง เพื่อไปเป็นพรและมอบชีวิตให้กับผู้อื่นรอบตัว ในสดุดีบทที่หกสิบสามข้อที่หนึ่งถึงห้า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์กระหายหาพระองค์ เนื้อหนังของข้าพระองค์กระเสือกกระสนหาพระองค์ ในดินแดนที่แห้งแล้งและอ่อนระโหยที่ซึ่งไม่มีน้ำเช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์เคยเห็นพระองค์ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพและพระสิริของพระองค์ เพราะว่าความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิตริมฝีปากของข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์เช่นนั้นแหละ ข้าพระองค์จะถวายสาธุการแด่พระองค์ตราบที่ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่ ข้าพระองค์จะชูมือต่อพระนามของพระองค์ จิตใจของข้าพระองค์จะอิ่มหนำดังได้กินอาหารชั้นเลิศ และปากของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยริมฝีปากที่ชื่นบาน หนึ่งในกิจกรรมที่อาจช่วยเราให้เห็นความสำคัญของอาหารฝ่ายวิญญาณและการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากขึ้น คือการถือสบาโตจากโซเชียลมีเดีย เพื่ออธิษฐานและอ่านพระคัมภีร์อย่างเจาะจง และตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าคล้ายๆกับการอธิษฐานหลังจากนั้นลองใช้โซเชียลมีเดียที่เรามีเป็นเครื่องมือเพื่อเสริมสร้างหนุนใจและนำชีวิตมาสู่ผู้ที่ได้อ่านหรือได้เห็น อาจผ่านการโพสต์ถ้อยคำหนุนใจวิดีโอคำพยานชีวิตหรือบทเพลงที่ช่วยเยียวยาหัวใจของผู้ที่บอบช้ำเป็นต้น ชีวิตไม่จำเป็นต้องยุ่งยากและเคร่งเครียดตลอดเวลา เรามีชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง และเราใช้ช่วงเวลาของเราบนหน้าจอ ไม่ใช่เพื่อเสพหรือป้อนความคิดแง่ลบ แต่เพื่อให้และส่งต่อถ้อยคำแห่งชีวิต และความหวังใจที่ตั้งอยู่บนความจริงแห่งพระคำของพระเจ้าได้ หากเราอยากจะมีชีวิตอย่างเต็มล้น หากเราอยากจะกล่าวถ้อยคำแห่งชีวิต และหากเราอยากจะมอบชีวิตอันบริบูรณ์ออกไป เราก็จำเป็นต้องใคร่ครวญถึงอินพุต ถึงสิ่งที่เราป้อนให้ความคิดของเราในทุกๆวัน หากเราเปลี่ยน อินพุต เอาต์พุต ของเราก็จะเปลี่ยน เพราะชีวิตของเราสั้นนัก จึงเริ่มเปลี่ยนความคิดเสียตั้งแต่วันนี้ ในเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบหก จงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าทุกวันนี้เป็นยุคสมัยที่ชั่วร้าย สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ เรากำลังใช้เวลาบนหน้าจอมากเกินไปหรือเปล่า เราจะลดเวลาที่ใช้เล่นโซเชียลมีเดียลงได้อย่างไรบ้าง หากไม่เล่นโซเชียลมีเดีย มีกิจกรรมใดบ้างที่เราอยากทำในเวลาว่าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าที่รัก ขอทรงช่วยเราให้ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการใช้เวลาของเรากับพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ควบคุมเวลาในการเล่นโซเชียลมีเดีย และจัดลำดับความสำคัญในการใช้เวลากับพระองค์ใหม่อีกครั้ง ขอทรงใช้เราเพื่อกล่าวถ้อยคำแห่งชีวิตกับผู้คนมากมายรอบตัว ทั้งผ่านการปฏิสัมพันธ์หน้าต่อหน้าและออนไลน์ ขอให้เราฉวยทุกโอกาสเพื่อจะสำแดงความรักของพระองค์แก่ทุกจิตวิญญาณที่ต้องการและโหยหาพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน